เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 21:30 น.เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดลอบยิงราษฎร 2 คนขณะขับขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนในหมู่บ้านเพื่อไปหาของป่าบริเวณถนนระหว่างป่าโต๊ะแนป่า บ้านมือเละ หมู่ที่ 1 ตำบลซาวอ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสค่ะจนได้รับบาดเจ็บโดยทั้งคู่ก็ ขับขี่รถจักรยานยนต์ เข้ามาขอความช่วยเหลือที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความมั่นคงบ้านโต๊ะแนปาหมู่ที่ 6 ตำบลสามัคคี อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาสซึ่งขณะนั้นปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณหน้ามัสยิดโต๊ะแนปา ก็ได้นำส่งทั้งสองคนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรือเสาะแล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะทราบชื่อก็คือนายสุชาติแก้วเมฆอายุ 33 ปีอยู่บ้านนาโอนหมู่ที่ 8 ตำบลสาวอ อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสและอีกคนหนึ่งก็คือนายสิทธิโชคแก้วเมฆนะคะอายุ 16 ปีอยู่บ้านเดียวกันนะคะซึ่ง ถูกยิงบริเวณด้านหลังอาการสาหัสเลยทีเดียวค่ะทางกอรมนภาค 4ส่วนหน้าก็ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งการกระทำของกลุ่มคนร้ายเป็นการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมต่อพี่น้องประชาชนที่บริสุทธิ์และมุ่งหวังทำลายความมั่นคงของพี่น้องประชาชนทางด้านแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เร่งรวบรวมวัตถุพยานต่างๆสืบสวนขยายผลนำตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาลงโทษตามกฎหมายโดยเร็วที่สุดทั้งนี้ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนที่ไปหาของป่านะคะควรหลีกเลี่ยงการหาของป่าหรือว่าการเข้าในพื้นที่สุ่มเสี่ยงเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนค่ะแล้วก็ร่วมกันเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังแจ้งเหตุเตือนภัยกันนะคะโดยสามารถแจ้งเข้ามาได้ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความมั่นคงประจำพื้นที่หรือหมายเลขสายด่วนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าโทรเลย 1341 1341 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ